บทบาทหนึ่งของกองกำลังผาเมืองที่ต้องบอกว่านอกจากจะดูแลในพื้นที่ชายแดนและดูแลในเรื่องของการสกัดกั้นยาเสพติดแล้ว
ค่ะ
อีกหนึ่งบทบาทคือการช่วยเหลือชีวิตคน
อืมค่ะ
นี่ก็เป็นบทบาทที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับโดยที่ทางด้านของกองกำลังผาเมืองได้เร่งนำทารกแรกคลอด บินด่วนนะครับจากแม่ฮ่องสอนไปรักษาต่อที่เชียงใหม่หลังจากที่เด็กรายนี้นั้นพบความผิดปกติในปอด ชุดปฏิบัติการการบินทหารบกกองกำลังผาเมืองจัดเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปจำนวน1เครื่องสนับสนุนสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติรับผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศเป็นทารกแรกคลอดโดยผ่าตัดหน้าท้องมีภาวะความดันเลือดในปอดสูงในทารกแรกเกิดนะครับจากโรงพยาบาลแม่เสรียงอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำไปรับการรักษาพยาบาลต่อที่โรงพยาบาลนครพิงค์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ใช้เวลาบินประมาณ40นาทีต้องบอกว่าถ้าเกิดลำเลียงทางรถยนต์เนี่ยจะใช้เวลานานถึง 5-6 ชั่วโมงทีเดียวนะครับก็เคสนี้ก็ถึงมือทีมแพทย์อย่างปลอดภัยครับ
อืม คือต้องบอกว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะแต่ละพื้นที่ค่ะมันห่างไกลกันมากเลยนะคะ
ครับ
ยิ่งบางพื้นที่เนี่ยต้องบอกว่าโค้งก็เยอะเส้นทางก็ยากลำบากนะคะหากขับรถมาเนี่ยเด็กก็อาจ
ใช่ครับ